สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตมากเลยนะคะ นั่นก็คือเมนูมัทฉะลาเต้สตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะสูตรทำกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำในแบบฉบับของเรานะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเรานะคะจะทำทั้งสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ อันดับแรกก็เตรียมแก้วผสมมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของเอ่อชั้นบนที่เป็นชั้นของมัทฉะเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ แก้วนี้ก็จะทำเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ส่วนแก้วนี้ก็เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ก็จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ตัวนี้จะเป็นผงมัทฉะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชาค่ะ หรือถ้าใครชอบความเข้มมากๆนะคะ ก็สามารถปรับปริมาณเพิ่มได้เลยนะคะ อันนี้คือเราใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวมัทฉะเขามีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะขมนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินก็อาจจะขมได้นะ ต้องระวังด้วยนะคะ ส่วนใครที่ใช้ผงมัทฉะที่ผสมมาแล้วเป็นแบบ ทรี in วัน ที่ผสมครีมเทียมแล้วก็ความหวานไม่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องไปปรับปริมาณกันดูอีกทีนะคะจากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนเลยค่ะ เพื่อที่จะละลายผงมัทฉะค่ะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ก็จะเติมน้ำร้อนไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะเติมน้ำร้อนไปที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ทำการคนผงมัทฉะให้ละลายเลย ผงมัทฉะนี่ก็ค่อนข้างที่จะละลายยากหน่อยนะคะ ถ้าใครที่มีแปรงไม้ไผ่สำหรับคนมัทฉะนะคะ ก็สามารถใช้แปรงไม้ไผ่ได้เลยนะ จากนั้นเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ และสำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้เป็นผงมัทฉะ เพราะว่าต้นทุนก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นน้ำชาเขียวปกติของเราได้เลยนะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเราเอ่อสกัดมาให้ดูนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบมิลลิลิตร ได้เลยค่ะ ก็ใช้ผงชาเขียว สอง ช้อนชา เอ่อใส่น้ำร้อนไปที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็กรองเอาน้ำชาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนจากมัทฉะเป็นน้ำชาเขียวได้เลยนะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของนมสดสตรอเบอรี่นะคะ ก็เตรียมแก้วผสมมาเลยค่ะ ทั้งสองใบเลยนะ จะทำทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สำหรับสตรอเบอรี่ก็จะใช้เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ เป็นน้ำสควอชค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำสควอชสตรอเบอรี่ของเต็งหนึ่งค่ะ หรือใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้เลยนะ เลือกใช้ได้ตามความชอบหรือตามที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ เราก็จะใช้น้ำสตรอเบอรี่สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์อยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใช้น้ำสตรอเบอรี่อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร หรือจะปรับปริมาณตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยค่ะ จากนั้นก็จะใส่นมข้นหวานค่ะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ก็จะใส่นมข้นหวานไปที่ สิบมิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เวลาเราเติมนมลงไป เขาจะได้ไม่แยกชั้นจับตัวกันเป็นลิ่มๆนะคะ จากนั้นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราก็จะใส่นมข้นหวานไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร สำหรับนมข้นหวานก็เหมือนกันนะคะ ก็ปรับปริมาณได้ตามความชอบได้เลยค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นมสดค่ะ ก็จะใช้เป็นนมสดเมจินะคะ หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ก็จะใส่นมสดไปที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใช้นมสดอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร อันนี้คือใส่ไปก่อน หกสิบ นะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปอีก สิบ นะคะ และเพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะ เราก็จะใส่นมข้นจืดค่ะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ก็จะใส่นมข้นจืดไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใส่นมข้นจืดไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร ใครไม่อยากใส่นมข้นจืดไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่เป็นนมสดล้วนเลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันทั้งสองแก้วเลย เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาประกอบร่างกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมัทฉะที่เราชงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็เตรียมแก้วมาเลยค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราจะใส่เป็นตัวน้ำสควอชสตรอเบอรี่ลงไปก้นแก้วก่อนนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใส่ไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใส่ไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เกือบเต็มแก้วทั้งสองแก้วเลยค่ะ แล้วเราก็เทในส่วนของนมสดสตรอเบอรี่ที่เราชงไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำแข็งอีกให้เต็มแก้วทั้งสองแก้วเลยนะ และสุดท้ายก็จะมาถึงในส่วนของตัวมัทฉะที่เราชงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เราก็จะเทส่วนของมัทฉะลงไปด้านบนเลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำยังไม่เต็มแก้วนะคะ เราก็สามารถเพิ่มน้ำแข็งลงไปอีกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝาเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะ จะลองทำกินเองหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ ก็ลองไปปรับรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลย ปรับรสเพิ่มในส่วนของส่วนผสมได้เลยนะคะ และเวลาทานจะทานแบบผสมรวมกันไปเลย หรือว่าจะทานแบบเป็นชั้นเป็น layer ก็ได้นะ ส่วนตัวลองชิมแล้วนะคะ ชอบกินแบบเป็น layer มากกว่านะคะ จะให้รสชาติแบบว่าดูดขึ้นมาเป็นทีละชั้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะ ลองไปทำกันดูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ